กลางตลาดคนแน่นขนาด เธอโดนตบหน้าต่อหน้าผู้คนนับสิบ แต่เพียงไม่กี่วินาทีหลังจากนั้นสิ่งที่เธอทำกลับทำให้ชีวิตของเขาพังยับ คุณจะไม่เชื่อจนกว่าจะได้ฟังเรื่องนี้จนจบ ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศในห้างพัดผ่านผิวหน้า แต่ความรู้สึกเย็นนั้นถูกแทนที่ด้วยความแสบร้อน เสียงดัง เพี้ย สะท้อนก้องกลางโถงกว้าง ทุกสายตาหันมามอง แสงไฟสีขาวเหนือศีรษะสว่างจ้าจนเธอเห็นภาพเขาชัดเจน ใบหน้าของชายคนนั้นเต็มไปด้วยความโกรธ กลิ่นน้ำหอมผู้ชายแรงจัดจู่โจมเข้าจมูก รสเลือดเค็มขมค่อยๆซึมออกมาตามริมฝีปาก ฝ่ามือของเธอสั่นแต่หัวใจกลับเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เสียงกระซิบกระซาบจากคนรอบข้างดังเหมือนฝนโปรย เธอเงยหน้าขึ้นตรง แววตาแข็งกร้าวตัดผ่านเสียงวิจารณ์รอบตัว ฝ่าเท้าก้าวเข้าไปใกล้เขา มือเธอยกขึ้นสูง แรงที่ฟาดกลับลงบนแก้มเขาส่งเสียงหนักแน่น สีหน้าของเขาแข็งค้างราวกับเวลาหยุดลง โทรศัพท์หลายเครื่องถูกยกขึ้นบันทึกภาพ เธอก้าวถอยหนึ่งก้าวแต่เสียงในหัวกลับดังขึ้น นี่ไม่ใช่แค่การเอาคืน นี่คือการเริ่มต้นของการพังทลายทั้งชีวิตของเขา เสียงแจ้งเตือนดังขึ้นจากโทรศัพท์ของคนรอบข้าง หน้าจอสว่างวาบด้วยคลิปที่เพิ่งถูกส่งต่ออย่างรวดเร็ว ภาพเธอกับเขาปรากฏเต็มฟีดโซเชียล ใบหน้าเขาถูกฟาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าในวิดีโอสั้น คอมเมนต์หลั่งไหลราวสายน้ำเชี่ยว คำว่า สมควร น่าอาย เต็มไปหมด เขาพยายามก้าวหนีแต่ฝูงชนกลับเบียดเข้ามาใกล้ แฟลชจากกล้องถ่ายภาพแสบตาเขาจนหยีตา เสียงหัวเราะบางเสียงแทรกผ่านฝูงชน มือของเขากำแน่นจนเส้นเลือดปูด เธอยืนมองภาพนั้นด้วยหัวใจที่เย็นลงทุกวินาที ในมือเธอมีโทรศัพท์เครื่องหนึ่ง หน้าจอเปิดเผยข้อความแชทที่เขาส่งหาผู้หญิงอีกคน คำพูดหวานที่เขาเคยพูดกับเธอปรากฏในนั้นทุกประโยค เธอก้าวเข้าไปยืนตรงหน้าเขาอีกครั้ง ยื่นโทรศัพท์ให้ทุกคนรอบตัวได้เห็น เสียงอื้ออึงดังขึ้นเหมือนพายุที่กำลังถาโถม ดวงตาเขาเบิกกว้างร่างสั่นเหมือนคนหมดเรี่ยวแรง ชายคนหนึ่งจากฝูงชนยกโทรศัพท์ขึ้นไลฟ์สดทันที ภาพถูกส่งออกไปไกลกว่าที่เขาจะหยุดได้ ชื่อของเขาเริ่มปรากฏในทุกแพลตฟอร์ม ข่าวออนไลน์เริ่มเขียนพาดหัวราวกับมันเป็นเรื่องใหญ่ระดับประเทศ ผู้จัดการบริษัทโทรเข้ามาแต่เขาไม่กล้ารับสาย เสียงหัวใจเขาเต้นแรงจนเหมือนจะระเบิด เธอกลับยิ้มเพียงเล็กน้อย ยิ้มที่ไม่ใช่เพราะพอใจ แต่เป็นยิ้มที่บอกว่าเกมนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น เสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นเบอร์ของภรรยาที่บ้าน เขากดตัดสายทันทีแต่สายตากลับเหลือบมองเธออย่างหวาดระแวง เธอก้าวเข้าไปใกล้ร่างสูงของเขาถอยหลังชนเสาในห้าง เธอกระซิบเบาๆแต่ทุกคำชัดเจนพอให้เขาหนาวสั่น เธอคิดว่าฉันไม่รู้ แต่วันนี้ทุกคนจะรู้ ชายหนุ่มที่ยืนใกล้ๆเงยหน้าขึ้นจากโทรศัพท์ เขากำลังอ่านโพสต์ใหม่ที่เพิ่งถูกแชร์เป็นพันครั้งในไม่กี่นาที ในโพสต์นั้นมีรูปภาพเอกสารสัญญาของบริษัทเขา พร้อมข้อความว่านี่คือคนที่โกงเงินลูกค้า เสียงฮือฮากระจายออกไปเหมือนไฟลามทุ่ง เขาพยายามตะโกนปฏิเสธแต่เสียงของเขาถูกกลืนหาย ไมโครโฟนจากนักข่าวท้องถิ่นถูกยื่นมาตรงหน้า กล้องวิดีโอบันทึกทุกการเคลื่อนไหวของเขาอย่างไม่มีทางหลบหนี เธอยืนอยู่ด้านข้างแสงไฟจากแฟลชส่องกระทบใบหน้าเธอ รอยยิ้มยังคงอยู่แต่ดวงตากลับเย็นชาเหมือนน้ำแข็ง เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ของเธอดังต่อเนื่อง เพื่อนของเธอส่งภาพสลิปโอนเงินจำนวนมากที่เขาเคยโอนให้ผู้หญิงอีกคน ภาพเหล่านั้นถูกโพสต์ต่อในทุกกลุ่มออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับเขา ฝูงชนเริ่มตะโกนคำว่าออกไปคืนเงิน เขาก้าวถอยหลังอีกครั้งแต่สะดุดกระเป๋าของใครบางคน ร่างเขาล้มลงต่อหน้าสายตาทุกคน เสียงกล้องถ่ายภาพดังรัวไม่หยุด เธอก้มมองเขาร่างของเขาสั่นเทิม และในวินาทีนั้นเธอรู้ดีว่าชีวิตเขาไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีกแล้ว ได้เลย ฉันจะต่อจากเธอรู้ดีว่าชีวิตเขาไม่มีวันกลับไปเหมือนเดิมอีกแล้ว และจะทำให้การพังทลายครั้งนี้ขยายไปทุกด้านของชีวิตเขา เสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นไม่หยุด แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพียงสายจากภรรยา เป็นสายจากผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัท น้ำเสียงแข็งกร้าวดังลอดลำโพงออกมา คุณถูกปลดออกจากตำแหน่งทันที มือเขากำโทรศัพท์แน่นจนข้อนิ้วขาวซีด ดวงตาของเขาไหวระริกเหมือนคนกำลังจมน้ำ เขาหันไปมองรอบตัวแต่ไม่มีแม้สักคนที่ยื่นมือช่วย ทุกคนมองเขาเหมือนมองคนแปลกหน้าที่ไม่น่าไว้วางใจ เธอเดินผ่านหน้าเขาไปช้าๆ ฝีเท้าของเธอดังก้องในหัวเขามากกว่าคำพูดใดๆ ขณะนั้นเองเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นอีกครั้ง หน้าจอแสดงข้อความจากธนาคารว่าบัญชีถูกอายัด เขารีบเลื่อนดูรายการธุรกรรมและพบว่าบัญชีหลักทั้งหมดถูกปิดกั้น ราวกับอากาศรอบตัวหายไปเขาหายใจติดขัด ฝูงชนบางส่วนเริ่มสลายตัวแต่หลายคนยังคงยืนถ่ายคลิป กล้องถ่ายทอดสดยังเปิดอยู่และยอดคนดูเพิ่มขึ้นทุกวินาที นักข่าวอีกคนหนึ่งตะโกนถามเสียงดัง คุณมีอะไรจะแก้ต่างไหมเรื่องเงินบริษัทและเรื่องชู้ คำถามนั้นเหมือนค้อนหนักกระแทกลงกลางหัวใจเขา เขาพยายามพูดแต่เสียงสั่นและติดขัด ถ้อยคำที่ออกมามีเพียงความว่างเปล่า เธอยืนอยู่ข้างหลังนักข่าวแววตาคมกริบ ลมหายใจของเธอสม่ำเสมอต่างจากเขาที่หอบรุนแรง ในมือเธอถือแฟ้มเอกสารอีกหนึ่งชุด เธอส่งแฟ้มนั้นให้ผู้สื่อข่าวที่อยู่ใกล้ที่สุด ข้างในเต็มไปด้วยหลักฐานการโกงเงินการปลอมลายเซ็นและภาพถ่ายลับ นักข่าวเปิดดูเพียงไม่กี่หน้าก่อนจะหันมามองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยการตัดสิน เสียงแฟลชดังระรัวอีกครั้ง และในชั่ววินาทีนั้นเขารู้แล้วว่า สิ่งที่พังไปไม่ใช่แค่ชื่อเสียง แต่คือชีวิตทั้งหมดที่เขาเคยสร้างมาด้วยมือของตัวเอง ได้เลย ฉันจะต่อจากเหลือเพียงซากชีวิต และทำให้การพังทลายครั้งนี้ถึงจุดที่เขาสูญเสียทุกสิ่งรอบตัว เสียงเครื่องแฟกซ์ในสำนักงานดังแผ่วๆจากโทรศัพท์ของนักข่าว เป็นเอกสารคำสั่งจากศาล แจ้งว่าทรัพย์สินหลายรายการของเขาถูกยึดชั่วคราวเพื่อรอการสอบสวน เขาอ่านแต่ละบรรทัดด้วยดวงตาที่พร่ามัว ตัวอักษรเหมือนเต้นไปมาเพราะน้ำตาที่เขาไม่คิดว่าจะไหลต่อหน้าคนมากขนาดนี้ เสียงผู้คนรอบตัวเริ่มเบาลง แต่ความเงียบกลับกดดันจนเขารู้สึกเหมือนถูกขังอยู่ในห้องที่ไร้อากาศ ในหัวเขามีเพียงภาพภรรยาและลูก เขารู้ดีว่าข่าวนี้คงไปถึงหูพวกเขาแล้ว เขาพยายามกดโทรหา แต่หน้าจอโทรศัพท์ขึ้นเพียงข้อความ หมายเลขนี้ไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้ ขาเขาอ่อนแรงจนต้องนั่งพิงกำแพงของห้าง กลิ่นน้ำหอมจากผู้คนที่เดินผ่านผสมกับกลิ่นฝุ่นและกลิ่นเหงื่อของตัวเอง มันทำให้เขารู้สึกเหมือนตัวเองเป็นเพียงเศษมนุษย์ที่ใครๆก็อยากหลีกเลี่ยง ไม่ไกลจากเขาจอทีวีในร้านอิเล็กทรอนิกส์กำลังรายงานข่าวด่วน ภาพใบหน้าเขาปรากฏเต็มจอพร้อมตัวหนังสือสีแดงสด นักธุรกิจชื่อดังโกงเงินมีชู้ เสียงพนักงานในร้านหัวเราะคิกคักหลังเคาน์เตอร์ เขาก้มหน้าหนีแต่ภาพและเสียงยังคงตามหลอกหลอน สายลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศที่เคยทำให้สบายกลับกลายเป็นความเย็นที่กัดกินกระดูก ขาของเขาค่อยๆลากออกไปทางประตูห้าง แต่ทันทีที่ออกไปเขาก็เจอฝนตกหนักจนตัวเปียกชุ่ม รองเท้าหนังที่เคยขัดจนเงาวับตอนนี้เต็มไปด้วยโคลน เขาเดินไปถึงบ้านเพียงเพื่อพบว่าประตูถูกล็อกจากด้านใน ไฟในบ้านสว่างแต่ไม่มีใครออกมาเปิดให้ เขาเคาะประตูซ้ำๆจนมือแดงช้ำ เสียงเด็กในบ้านถามขึ้นว่าแม่คนข้างนอกเป็นใคร เขายืนตัวแข็งราวกับถูกตัดออกจากโลกของตัวเอง ในที่สุดไฟในบ้านก็ดับลงเหลือเพียงความมืด เขาหันหลังเดินออกไปอย่างช้าๆ เสียงฝนยังคงตกลงมาไม่หยุดเหมือนจะลบเขาออกจากทุกสิ่งทุกอย่าง น้ำฝนไหลเข้าตามปกเสื้อจนแผ่นหลังเย็นชื้น ทุกก้าวที่เดินร่างกายของเขาหนักเหมือนถูกถ่วงด้วยก้อนหิน เขาไม่มีที่ไป เพื่อนที่เคยร่วมงานกันต่างปิดโทรศัพท์หนี หมายเลขที่เขากดโทรซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่มีใครรับสาย เขาเดินเข้าไปในตรอกแคบที่มีเพิงเก่าๆพอจะกันฝนได้ กลิ่นชื้นของไม้ผุผสมกับกลิ่นขยะที่กองอยู่มุมกำแพง รองเท้าหนังที่เคยเงางามตอนนี้เต็มไปด้วยคราบดินโคลนและน้ำสกปรก เขาถอดมันออกวางทิ้งไว้ข้างตัวอย่างหมดเรี่ยวแรง โทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงสั่นขึ้นอีกครั้ง เขาหยิบขึ้นมาด้วยความหวังเล็กๆว่าอาจเป็นใครสักคนที่ยอมฟังเขา แต่หน้าจอกลับขึ้นเพียงข้อความแจ้งหนี้และค่าปรับจากธนาคาร เขาทรุดตัวลงนั่งมือกุมศีรษะ เสียงฝนกระทบหลังคาสังกะสีเหนือหัวดังต่อเนื่อง ราวกับกำลังตอกย้ำว่าเขากำลังจมลึกลงเรื่อยๆในความมืดเขาหลับตา ภาพเธอผุดขึ้นมาในหัวใบหน้าสงบนิ่งแววตาเย็นชารอยยิ้มเล็กๆที่ไม่เคยลืม เสียงหัวเราะของฝูงชนในห้างยังดังก้องอยู่ในโสตประสาท และทันใดนั้นเสียงฝีเท้าก็ดังใกล้เข้ามา เขาลืมตาขึ้นเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ตรงปากตรอก ร่างนั้นก้าวเข้ามาช้าๆจนแสงจากถนนสาดส่องให้เห็นชัด เป็นเธอ เธอสวมเสื้อกันฝนสีดำหมวกคลุมปิดครึ่งหน้า แต่แววตาที่จ้องมองเขาทำให้เขารู้ทันทีว่าไม่มีทางหนี เธอหยุดยืนตรงหน้าเขา เสียงฝนยังตกแต่ในหูของเขากลับเงียบสนิท เธอก้มลงเล็กน้อยเอื้อมมือหยิบโทรศัพท์ของเขาออกไป นิ้วของเธอเลื่อนหน้าจออย่างใจเย็น เธอเงยหน้าขึ้นยิ้มจางๆก่อนพูดช้าๆชัดๆฉันจะทำให้แน่ใจว่าเธอจะไม่มีโอกาสกลับมายืนในที่ของเดิมอีก หัวใจเขากระแทกแรง เพราะเขารู้ว่านี่คือเพียงจุดเริ่มต้นของการล่มสลายที่ลึกยิ่งกว่าที่ผ่านมา หลังจากคืนนั้นโทรศัพท์ของเขาก็เงียบสนิท ไม่มีสายเรียกเข้าไม่มีข้อความไม่มีแม้แต่แจ้งเตือนจากโซเชียล ทุกบัญชีออนไลน์ของเขาถูกปิดกั้นอย่างไร้คำอธิบาย เขาลองเดินไปที่บริษัทเก่าหวังว่าจะได้พูดคุยกับใครสักคน แต่ยามที่ประตูเพียงแค่ส่ายหน้า ป้ายประกาศขนาดใหญ่ถูกติดไว้ชัดเจนว่าห้ามผู้บุกรุกเข้าใกล้ เขายืนมองโลโก้บริษัทที่ครั้งหนึ่งเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของชีวิตเขา แต่ตอนนี้มันเป็นเพียงเครื่องเตือนใจว่าทุกอย่างหลุดลอยไปแล้ว บ้านที่เคยเป็นที่พักพิงก็ถูกยึดอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่บังคับคดีมาในเช้าวันฝนพรำ พวกเขาเคลื่อนย้ายเฟอร์นิเจอร์ออกมาทีละชิ้น รูปครอบครัวที่เคยแขวนอยู่บนผนังถูกถอดลงวางทิ้งไว้ในกล่องกระดาษ เขายืนอยู่ข้างรั้วดูทุกอย่างหายไปต่อหน้าต่อตา ไม่มีใครในละแวกบ้านกล้าเข้าใกล้ มีเพียงสายตาลอบมองจากหลังผ้าม่าน คืนต่อมาเขานอนบนม้านั่งในสวนสาธารณะ ลมกลางคืนพัดจนผิวหนังเย็นชืด กลิ่นหญ้าเปียกฝนคลุ้งไปทั่ว ท้องร้องประท้วงแต่เขาไม่มีแม้เงินเหรียญ เขาหลับตาหวังจะหนีจากความจริง แต่เสียงฝีเท้าเบาๆทำให้เขาต้องลืมตาขึ้น และที่นั่นเธอก็ยืนอยู่ เธอสวมชุดเรียบง่ายแต่ยังคงมีออร่าที่ทำให้เขารู้สึกต่ำต้อยอย่างประหลาด ในมือเธอถือถุงกระดาษใบหนึ่ง เธอวางมันลงบนม้านั่งข้างตัวเขา ภายในมีขนมปังแข็งๆและขวดน้ำ เขาเอื้อมมือจะหยิบแต่เธอกลับจับข้อมือเขาไว้แน่น แววตาเธอไม่ใช่ความเมตตาแต่เป็นการควบคุมอย่างชัดเจน อยากกินก็ได้ แต่ต้องทำตามที่ฉันบอก หัวใจเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะ เพราะเขารู้ว่าตั้งแต่วินาทีนี้ไป ชีวิตของเขาจะอยู่ในมือของเธอเพียงคนเดียว เขาหยิบขนมปังจากถุงนั้นขึ้นมากัด เนื้อแข็งและรสจืดฝืดคอ แต่ในท้องที่ว่างเปล่ามาหลายชั่วโมงมันกลับกลายเป็นสิ่งเดียวที่ยังทำให้เขามีแรง เธอนั่งลงข้างเขาอย่างใจเย็น เสียงใบไม้สั่นไหวเหนือศีรษะดังแผ่วๆ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดบันทึกภาพเขาในสภาพซอมซ่อ ผมเผ้ายุ่งเหยิงเสื้อผ้าเปียกฝนและเต็มไปด้วยคราบดิน ฉันอยากให้คนเห็นว่าเธอกลายเป็นอะไร เธอพูดด้วยเสียงเรียบ เขารู้สึกเหมือนเลือดในร่างไหลย้อน แต่ไม่ทันได้พูดอะไรเธอก็กดส่งภาพเหล่านั้นลงในกลุ่มไลน์เก่าๆที่มีเพื่อนร่วมงานและคนรู้จักของเขาอยู่เกือบทั้งหมด เสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์เธอดังต่อเนื่อง คอมเมนต์หัวเราะเยาะเริ่มปรากฏบนหน้าจอ เขาหันหน้าหนีแต่ภาพเหล่านั้นยังคงติดตา วันต่อมาเธอมาหาเขาอีกครั้งพร้อมซองเอกสารสีน้ำตาล ข้างในคือสัญญาทำงานชั่วคราว งานเก็บขยะตามท้องถนนในย่านที่ผู้คนรู้จักเขาดีที่สุด ถ้าไม่อยากอดก็ต้องทำ น้ำเสียงของเธอไม่เปิดโอกาสให้ปฏิเสธ เช้าวันรุ่งขึ้นเขาสวมเสื้อกั๊กสีส้มสะท้อนแสง ในมือมีถุงดำและไม้คีบขยะ ทุกครั้งที่ก้มเก็บเงาของผู้คนที่เดินผ่านมองเขาอย่างไม่เชื่อสายตา บางคนหยุดถ่ายรูปบางคนหัวเราะบางคนกระซิบกันเบาๆ เขากัดฟันทำต่อจนมือชา แต่เมื่อเงยหน้าขึ้นเขาเห็นเธอยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามถนน ในมือถือโทรศัพท์บันทึกภาพทุกการเคลื่อนไหวของเขา เธอส่งยิ้มบางๆที่ทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกเหยียบลงไปอีกครั้ง ตกค่ำเธอนำคลิปเหล่านั้นไปโพสต์ หัวข้อเขียนว่าจากผู้บริหารสู่คนเก็บขยะ ยอดแชร์พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ชื่อของเขากลายเป็นสัญลักษณ์ของการตกต่ำที่ไม่มีใครอยากเป็น และทุกครั้งที่เขาเห็นหน้าจอโทรศัพท์ของเธอสว่างเขารู้ดีว่า นี่เป็นเพียงหนึ่งในหลายวิธีที่เธอจะใช้ทำลายเขาให้หมดสิ้น วันถัดมาเธอปรากฏตัวอีกครั้งในย่านที่เขากำลังเก็บขยะ คราวนี้เธอถือกล่องพลาสติกใสขนาดใหญ่ในมือ ภายในเต็มไปด้วยเสื้อผ้าสีฉูดฉาดราวกับชุดตลกในละครเวที เปลี่ยนชุดนี้ซะ เธอสั่ง เขามองมันด้วยความอึดอัดแต่ไม่กล้าขัดขืน ชุดนั้นเป็นเสื้อเชิ้ตสีชมพูสดกับกางเกงลายดอกไม้หลากสี เขาเปลี่ยนชุดในห้องน้ำสาธารณะก่อนออกมาเจอเธอที่รออยู่ ดีตอนนี้ไปยืนตรงลานหน้าห้างแล้วร้องเพลงดังๆ เขาแทบไม่เชื่อในสิ่งที่ได้ยิน แต่สายตาของเธอเย็นเฉียบพอให้เขารู้ว่าการปฏิเสธไม่ใช่ทางเลือก เสียงเพลงดังแหบแห้งของเขาเริ่มดังขึ้นท่ามกลางผู้คนที่หยุดมอง บางคนหัวเราะบางคนยกโทรศัพท์ขึ้นถ่ายคลิป เด็กๆวิ่งเข้ามาชี้แล้วพูดอะไรบางอย่างกับพ่อแม่ของพวกเขา เขารู้สึกเหมือนตัวเองกลายเป็นเพียงตัวตลกในงานเทศกาลที่ไม่มีใครจ่ายค่าจ้าง เธอยืนกอดอกอยู่ห่างออกไปไม่กี่เมตร ทุกครั้งที่มีคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเธอก็ยิ้มเล็กน้อยราวกับพอใจ หลังจากนั้นเธอบังคับให้เขาเดินไปทั่วตลาดนัดในสภาพนั้น และประกาศขายขนมปังแข็งๆใส่ถุงเก่าๆด้วยเสียงตะโกน ซื้อขนมปังไหมครับ คำพูดนั้นสะท้อนก้องในหัวเขา มันเป็นเสียงที่แตกต่างจากน้ำเสียงมั่นใจของผู้บริหารเมื่อก่อนโดยสิ้นเชิง คนรู้จักบางคนเดินผ่านเขาพยายามหันหน้าหนี แต่เธอกลับดึงแขนเขาให้ยืนตรงและตะโกนดังขึ้น เธอถ่ายรูปทุกมุมส่งไปให้กลุ่มคนที่เคยอยู่ใต้การสั่งการของเขา ข้อความตอบกลับมีเพียงหัวเราะและอิโมจิล้อเลียน ในตอนเย็นเธอให้เขานับเงินที่ขายได้ทั้งหมด เป็นเหรียญเล็กๆที่แทบไม่มีค่าเมื่อเทียบกับอดีตของเขา เธอหยิบเงินทั้งหมดใส่กระเป๋าแล้วโยนเพียงเหรียญเดียวคืนให้เขา นี่คือค่าจ้างวันนี้ เขามองเหรียญเล็กๆในมือ และรู้ว่าศักดิ์ศรีที่เหลืออยู่เพียงน้อยนิดก็อาจไม่รอดในวันพรุ่งนี้ รุ่งเช้าเธอมาหาเขาอีกครั้งพร้อมซองจดหมายสีขาว เธอยื่นให้เขาโดยไม่พูดอะไร เมื่อเปิดออกเขาเห็นเพียงที่อยู่และเวลานัดหมาย แต่ชื่อสถานที่ทำให้หัวใจเขากระแทกแรง มันคือโรงเรียนของลูกชายเขาเอง เธอพาเขาไปยังตลาดมือสองริมถนน หยิบเสื้อผ้าเก่าๆที่มีคราบและรอยขาดยับยุยี่ให้เขาสวม กางเกงขาสั้นซี่ๆกับรองเท้าแตะที่ใกล้ขาดเต็มที ใส่ชุดนี้ไป เธอพูดเรียบๆ เขาพยายามขอร้องแต่เสียงของเขาแทบไม่ออกจากลำคอ เมื่อถึงโรงเรียนเสียงเด็กๆเล่นกันดังลั่น กลิ่นอาหารจากโรงอาหารลอยมาแต่ไกล เธอจูงแขนเขาเดินตรงไปที่ลานกลางแจ้ง ที่นั่นมีการจัดงานผู้ปกครองพบครู พ่อแม่หลายคนแต่งตัวดียืนคุยกันอย่างมีรอยยิ้ม จนกระทั่งสายตาหลายคู่เริ่มจับจ้องมาที่เขา เสียงซุบซิบดังขึ้นทันที นั่นใช่คุณหรือเปล่า เขาเคยเป็นผู้บริหารนี่ เธอเดินนำเขาไปหยุดตรงหน้าลูกชาย เด็กชายตัวเล็กหันมาเห็นเขาและชะงัก ดวงตาของเด็กเต็มไปด้วยความงุนงงและอับอาย นี่พ่อของเธอ เธอกล่าวเสียงดังพอให้คนรอบข้างได้ยิน เสียงหัวเราะเบาๆเริ่มกระจายออกจากกลุ่มผู้ปกครองบางคน เขาก้มหน้าไม่กล้ามองลูกในตา เธอยื่นถุงขนมปังแข็งให้แล้วกระซิบเบาๆแต่เต็มไปด้วยพิษร้าย ขายสิขายต่อหน้าลูกเธอ หัวใจเขาหล่นวูบ มือสั่นจนแทบถือถุงไม่อยู่ แต่เธอผลักเบาๆให้เขาก้าวไปข้างหน้า เขาเอ่ยเสียงเบาใครจะซื้อขนมปังไหมครับ ไม่มีใครขยับ เพียงเสียงหัวเราะและกล้องโทรศัพท์ที่ถูกยกขึ้นถ่าย ลูกชายของเขาก้าวถอยหลังหลบหลังเพื่อน น้ำตาของเขาไหลร้อนเผาแต่ไม่มีใครสนใจ เธอยืนมองภาพนั้นด้วยใบหน้าเรียบเฉย ราวกับกำลังเก็บเกี่ยวผลลัพธ์ที่เธอรอคอยมานาน หลังจากวันงานที่โรงเรียนข่าวและภาพของเขากับลูกชายก็แพร่กระจายไปทั่วโลกออนไลน์ มีทั้งคลิปที่เขายืนขายขนมปังต่อหน้าผู้ปกครองและภาพที่ลูกชายหลบหน้าเขา คอมเมนต์รุนแรงไหลทะลักราวน้ำหลาก น่าสมเพชพ่อแบบนี้ใครอยากมี เขาอ่านเพียงไม่กี่บรรทัดก่อนปิดโทรศัพท์แต่ภาพเหล่านั้นยังติดอยู่ในหัว เย็นวันเดียวกันเขาเดินไปที่บ้านภรรยาหวังจะได้คุยและอธิบาย แต่เมื่อก้าวเข้าไปใกล้ประตูร่างของภรรยาก็ปรากฏ เธอยืนตรงกอดอกดวงตาเย็นเฉียบ ข้างๆมีลูกชายที่ยืนหลบหลังเธอ เราไม่ใช่ครอบครัวเดียวกันอีกต่อไปน้ำเสียงของภรรยาเด็ดขาด มือเธอถือซองเอกสารสีน้ำตาลเอกสารฟ้องหย่า เขายื่นมือจะรับแต่เธอวางมันไว้บนพื้นตรงหน้าแล้วปิดประตูดังปัง เสียงนั้นดังก้องในหูราวกับตอกตะปูสุดท้ายลงบนโลงศพของเขา เขานั่งลงตรงหน้าบ้านมองซองเอกสารที่เปียกน้ำค้างจนชื้น และในเงามืดด้านหลังเธอก็ยืนอยู่ เธอค่อยๆเดินออกมาจากมุมรั้วพร้อมรอยยิ้มที่แทบจะเป็นแผลในหัวใจเขา เห็นไหมฉันบอกแล้วว่าเธอจะไม่มีอะไรเหลือ น้ำเสียงของเธอนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยการเหยียดหยาม เธอหยิบกระเป๋าสตางค์ออกมาดึงธนบัตรเก่าๆใบหนึ่งยื่นให้ นี่สำหรับคืนนี้ เขามองธนบัตรในมือเธอรู้ดีว่ามันแทบไม่พอซื้อน้ำดื่มกับข้าวหนึ่งจาน แต่เธอกลับเดินจากไปเหมือนผู้ชนะที่เพิ่งได้รางวัลใหญ่ คืนนั้นเขานอนข้างถนนใต้สะพานลอย เสียงรถแล่นผ่านไปมาไม่หยุดกลิ่นน้ำมันเครื่องและฝุ่นควันคลุ้งไปทั่ว เขามองเงาตัวเองบนพื้นเปียกๆและแทบไม่เชื่อว่านี่คือคนคนเดียวกับที่เคยยืนอยู่บนเวทีรับรางวัลธุรกิจ ร่างที่ผอมแห้งเสื้อผ้าเก่าเปื่อยผมรุงรังและดวงตาที่ไม่มีแววเหลืออยู่ เขารู้สึกเหมือนตัวเองไม่ใช่คนอีกต่อไป เป็นเพียงเงาที่รอคอยคำสั่งจากเธอ เพื่อจะถูกใช้ทำอะไรก็ได้ เช้าวันรุ่งขึ้นเสียงฝนปรอยๆตีลงบนร่างเขาจนเสื้อผ้าเปียกชุ่ม เขาพยายามลุกขึ้นแต่แรงแทบไม่เหลือ ทันใดนั้นโทรศัพท์เครื่องเก่าของเขาสั่นขึ้นมา หน้าจอขึ้นชื่อที่เขาจำได้ดีชื่อของเธอ มาเจอกันที่ตลาดใหญ่น้ำเสียงในสายเย็นชาจนเหมือนน้ำแข็งกดทับหัวใจ เขาเดินฝ่าสายฝนไปยังตลาดที่คึกคักด้วยผู้คน กลิ่นของปลาเน่าและเครื่องเทศคละคลุ้งในอากาศ เสียงพ่อค้าแม่ค้าตะโกนเรียกลูกค้าแข่งกันดังสนั่น และที่ตรงกลางตลาดเธอก็ยืนอยู่ ในมือถือโทรโข่ง รอบตัวมีผู้คนล้อมราวกับรอชมการแสดง เธอกวักมือเรียกเขาเข้ามา ดวงตาเธอเปล่งประกายเหมือนนักล่าที่กำลังจะขย้ำเหยื่อ วันนี้ฉันมีคนใช้ใหม่เธอประกาศผ่านโทรโข่ง เสียงนั้นสะท้อนก้องไปทั่วตลาด ทุกสายตาหันมามองเขา บางคนเริ่มซุบซิบ บางคนหัวเราะคิกคัก เธอยื่นถังน้ำสกปรกให้เขา น้ำขุ่นข้นมีกลิ่นเหม็นราวกับท่อระบายน้ำล้างพื้นตรงนี้ให้ฉันต่อหน้าทุกคนเธอสั่ง เขามองลงไปที่มือสั่นๆของตัวเอง รู้ว่าการปฏิเสธหมายถึงเธออาจทำอะไรที่เลวร้ายยิ่งกว่านี้ ดังนั้นเขาจึงคุกเข่าลงบนพื้นเปียกแฉะ มือเริ่มขัดพื้นด้วยเศษผ้าขาดขาด เสียงหัวเราะดังขึ้นรอบๆเด็กๆชี้นิ้วหัวเราะเยาะ ผู้หญิงบางคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายคลิป น้ำสกปรกซึมเข้ามือและเล็บ กลิ่นเน่าแทรกเข้าจมูกจนแทบอาเจียน แต่เขายังคงทำต่อไป เธอเดินวนรอบๆเหมือนผู้คุมในคุก และทุกครั้งที่เขาชะงักเธอก็ก้มลงกระซิบ จำได้ไหมวันที่เธอตบฉันกลางห้าง น้ำเสียงเธอเย็นเยียบจนเหมือนเข็มแทงลึกเข้าไปในหัวใจ เขาไม่ตอบ เพียงก้มหน้าขัดต่อ จนมือแดงและถลอกจากแรงเสียดสี เมื่อพื้นเริ่มสะอาดเธอก็หันไปพูดกับฝูงชน นี่แหละ คนที่เคยทำร้ายฉัน น้ำเสียงนั้นเต็มไปด้วยความพึงพอใจ ผู้คนพากันซุบซิบหนักขึ้น หลายคนเริ่มโยนเศษเหรียญใส่เขา บางคนถ่มน้ำลายลงใกล้ๆเขานั่งนิ่งท่ามกลางเสียงหัวเราะเยาะและแฟลชจากกล้องโทรศัพท์ ในหัวเขามีเพียงภาพใบหน้าของเธอ ยิ้มเหยาะอย่างผู้ชนะ ได้เลย ฉันจะเขียนตอนจบให้เรื่องนี้ปิดได้อย่างหนักแน่นและตราตรึง เสียงฝนเริ่มซาแต่หยดน้ำยังเกาะบนเส้นผมและไหลลงมาตามใบหน้าของเขา เธอเดินเข้ามาใกล้ หยุดอยู่ตรงหน้า สายตานั้นเต็มไปด้วยความเยือกเย็น เธอยื่นปลอกคอหนังสีดำให้ บนป้ายโลหะเล็กๆสลักชื่อเขาไว้ชัดเจน ใส่มัน แล้วเดินตามฉัน น้ำเสียงของเธอเรียบง่ายแต่บาดลึกยิ่งกว่ามีด เขามองปลอกคอในมือเธอ หัวใจเต้นแรง เสียงฝูงชนรอบๆเริ่มเงียบลงราวกับรอคำตอบ ชั่ววินาทีนั้นเขารู้ว่าไม่ว่าจะปฏิเสธหรือยอม ชีวิตเก่าของเขาก็ไม่มีวันกลับมา ในที่สุดเขาก็ยื่นมือไปรับ สายตาหลบหนีทุกคู่ที่จ้องมอง เขาสวมปลอกคอ เสียงเหล็กกระทบกันดัง กริก เหมือนประตูกรงปิดตาย เธอยิ้มบางๆ ดึงสายจูงในมือ และหมุนตัวเดินนำไปท่ามกลางผู้คน เขาก้าวตามอย่างเงียบงัน เสียงฝีเท้าของเขากับฝีเท้าเธอสอดประสานกันในสายฝน รอบตัวมีเพียงสายตาที่มองด้วยความตกใจ และบางคู่มองด้วยความสะใจ ทุกก้าวที่เดินออกจากตลาด เขารู้สึกเหมือนกำลังก้าวลึกลงไปในเงามืดของชีวิต ที่ไม่มีทางหวนกลับ ได้เลย ฉันจะเขียนตอนจบให้เรื่องนี้ปิดได้อย่างหนักแน่นและตราตรึง เสียงฝนเริ่มซาแต่หยดน้ำยังเกาะบนเส้นผมและไหลลงมาตามใบหน้าของเขา เธอเดินเข้ามาใกล้ หยุดอยู่ตรงหน้า สายตานั้นเต็มไปด้วยความเยือกเย็น เธอยื่นปลอกคอหนังสีดำให้ บนป้ายโลหะเล็กๆสลักชื่อเขาไว้ชัดเจน ใส่มัน แล้วเดินตามฉัน น้ำเสียงของเธอเรียบง่ายแต่บาดลึกยิ่งกว่ามีด เขามองปลอกคอในมือเธอ หัวใจเต้นแรง เสียงฝูงชนรอบๆเริ่มเงียบลงราวกับรอคำตอบ ชั่ววินาทีนั้นเขารู้ว่าไม่ว่าจะปฏิเสธหรือยอม ชีวิตเก่าของเขาก็ไม่มีวันกลับมา ในที่สุดเขาก็ยื่นมือไปรับ สายตาหลบหนีทุกคู่ที่จ้องมอง เขาสวมปลอกคอ เสียงเหล็กกระทบกันดัง กริก เหมือนประตูกรงปิดตาย เธอยิ้มบางๆ ดึงสายจูงในมือ และหมุนตัวเดินนำไปท่ามกลางผู้คน เขาก้าวตามอย่างเงียบงัน เสียงฝีเท้าของเขากับฝีเท้าเธอสอดประสานกันในสายฝน รอบตัวมีเพียงสายตาที่มองด้วยความตกใจ และบางคู่มองด้วยความสะใจ ทุกก้าวที่เดินออกจากตลาด เขารู้สึกเหมือนกำลังก้าวลึกลงไปในเงามืดของชีวิต ที่ไม่มีทางหวนกลับ